เลสเตอร์ตัดสินใจเตรียมคว้ากุนซือดีกรีตำนาน Premier League มาคุมทัพ เดอะซันตีข่าวเลสเตอร์ซิตี้สนใจคว้าตัวสตีเฟนเจอราร์ดเข้ามาคุมบังเหียนในลีกรองอังกฤษเพื่อหวังพาทีมเลื่อนชั้นในซีซั่นเดียว หลังจากเลสเตอร์ซิตี้ที่มีคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภารับหน้าที่เป็นประธานสโมสรที่เพิ่งตกชั้นสู่ลีกรองของอังกฤษในฐานะทีมอันดับ สิบแปด ของฤดูกาล ดีนสมิธกุนซือขัดทัพของเลสเตอร์หมดสัญญาหลังจบฤดูกาลดังกล่าวไปและไม่น่าจะได้ต่อสัญญากับทีมเนื่องจากผลงานไม่เป็นไปตามเป้า ล่าสุดเดอะซัน สื่อดังจอมแฉประเทศอังกฤษรายงานว่าเลสเตอร์สนใจคว้าตัวสตีเฟนเจอราร์ดอดีตดาวเตะระดับตำนานหงแดง liverpool มากุมทัพโดยเจ้าตัวสนใจจะกลับมารับงานกุนซืออีกครั้งหลังเคยคุมแอสตันวิลล่าและโดนไล่ออกหลังเกมแพ้ฟูแล่ม สามศูนย์ เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาจนร่วงไปอยู่อันดับ สิบเจ็ด มีแต้มห่างโซนตกชั้นขณะนั้น สาม คะแนนสุดท้ายเป็นอูไนเอเมรี่ที่เข้ามาคุมทัพและพาทีมอยู่รอดบน Premier League ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามยังมีลีดยูไนเต็ดทีมที่เพิ่งกอดคอตกชั้นกับเลสเตอร์พร้อมแย่งตัวเจอราร์ดไปรับหน้าที่คุมทัพหวังพาทีมขึ้นสู่ Premier League ภายในหนึ่งปีให้ได้เช่นกันสเปอร์คุยรู้ล่วงใกล้ได้ปอสเตโคกลูมาคุมทัพสเปอร์ใกล้คว้าตัวอังเก้ปอสเตโคกูผู้จัดการทีมเซลติกเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่หลังมีรายงานว่าการเจรจาได้ลุล่วงแล้ว ปอสเตโคกูสร้างผลงานสุดยอดในการคุมเซลติกพาทีมกวาดสามแชมป์ในประเทศทั้งสกอตติชพรีเมียร์ชิพสกอตติชลีกคัพล่าสุดได้สกอตติชคัพมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กุนซือชาวออสเตรเลียกลายเป็นตัวเลือกคุมทีมสเปอร์ต่อจากอันโตนิโอคอนเต้ที่ถูกปลดออกไปและตอนนี้มีรายงานว่าทุกอย่างจะแล้วเสร็จในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เดียรันติกสื่อดังระบุการเจรจาระหว่างสเปอร์กับปอสโคกูลุล่วงด้วยดีเหลือเพียงแค่ตกลงรายละเอียดอีกเล็กน้อยเท่านั้น สำหรับอังเก้ปอสโคกูเคยประสบความสำเร็จในการคุมทีมบริสเบนรอร์และเมลเบิร์นวิกตอรี่ในบ้านเกิดก่อนโยกไปคว้าแชมป์เจลีกญี่ปุ่นกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากนั้นก็ย้ายมาคุมทัพเซลติกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน โรดี้เผยทีมเรือใบเรียนรู้จากความล้มเหลวในอดีต โรดิโกโรดี้เปิดเผยว่าแมนซิตี้เรียนรู้ความล้มเหลวในอดีตเพื่อลุ้นคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกของสโมสรในการเผชิญหน้ากับอินเตอร์มิลานเสาร์นี้ มิดฟิลด์สเปนของแมนซิตี้เปิดเผยว่านักเตะในทีมเรือใบสีฟ้าได้เรียนรู้จากความล้มเหลวในอดีตเพื่อนำมาใช้ในการลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับอินเตอร์มิลานในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้เพื่อลุ้นคว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร อย่างที่ผมบอกคุณไปก่อนหน้านี้ เราพยายามเรียนรู้มากมายจากอดีต มันเป็นสิ่งที่คุณเรียนรู้ และผมคิดว่าความปรารถนาดี วิธีการที่เราเล่นกับเรอัลมาดริดเป็นตัวอย่าง ก่อนที่จะพ่ายแพ้ที่นั่นเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นเราจะเล่นแบบเดิม พยายามแก้ไขสถานการณ์ คัมแบ็กจากสถานการณ์และพยายามที่จะชนะในรอบชิงชนะเลิศ แมนซิตี้เคยปราชัยต่อเชลซีในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แถมยังตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกไปเมื่อปีที่แล้ว หลังพ่ายต่อเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาบิว แต่แมนซิตี้แก้ตัวสำเร็จในปีนี้ ด้วยการเอาชนะมาดริดในรอบเดียวกัน มุ่งหน้าสู่อิสตันบูลเข้าไปพบกับอินเตอร์มิลาน ในนัดชิงชนะเลิศวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้ตามเป้า ผมคิดว่าประสบการณ์นี้เป็นจุดที่ดีมาก ผู้เล่นที่เข้ามาสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่เพื่อเติมความพิเศษให้กับเราทุกปี ผมคิดว่าทีมโดยทั่วไป คุณเรียนรู้ด้วยกันเป็นกลุ่ม เราพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และผลักดันตัวเองให้ทุกช่วงเวลา ผมคิดว่าเป๊ปบอกคุณว่าจะไม่ยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคุณไม่ชนะในยุโรป มันคือการสอบที่เราต้องผ่านอีกครั้ง รอบชิงชนะเลิศ เราพร้อม นั่นคือทั้งหมดที่ผมพูดได้ ผมแค่จะผลักดันให้พวกเขาเป็นตัวของตัวเอง มั่นใจ เป็นตัวของเราเอง และพยายามให้ดีที่สุด และสู้เพื่อนัดชิงชนะเลิศ เรามีนักเตะ ยี่สิบสาม คนในทีม และทุกคนมีส่วนสำคัญในช่วงหนึ่งของฤดูกาล ทีมคว้าโทรฟี่แชมป์ และ ยี่สิบสาม คนเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้ตั้งแต่รอบแรกจนกระทั่งจบใน Premier League เช่นเดียวกับในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ต้องผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่มีความสำคัญมาก โรดี้กล่าว สิงห์ดึงอูกาเต้พ่วงซื้อหุ้นสปอร์ติ้ง เชลซียื่นข้อเสนอดึงมาเรียอูกาเต้พร้อมการซื้อหุ้นจำนวนเล็กน้อยของสปอร์ติ้งลิสบอน รายงานจากเดอะมิเรอร์ที่เปิดเผยถึงการดึงตัวอูกาเต้ของเชลซี ซึ่งช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากำลังเป็นที่สนใจของแฟนบอล ซึ่งกิจเปิดเผยว่าเชลซีพยายามเซ็นสัญญาคว้ากองกลางวัย ยี่สิบสอง ไปครอง โดยมีข้อเสนอขอซื้อหุ้นจำนวนเล็กน้อยจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วย อูกาเต้ไม่ผิดโอกาสย้ายไปถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งในรายงานระบุนักเตะแจ้งสปอร์ติ้งไปแล้วว่าพร้อมซบเชลซีในหน้าร้อนนี้ เชลซีเสนอสัญญา แปด ปีให้กับกองกลางชาวอุรุกวัย พร้อมแผนงานในอนาคตเพื่อมัดใจนักเตะ กระนั้นการแข่งขันยังไม่ยุติ เพราะทางแปแชร์พยายามหาทางยื่นข้อเสนอแข่งเพื่อแย่งตัวมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง รายนี้ไปร่วมทีมเช่นกัน เชลซีหันไปล่ามอยเซส ไคเซโดกองกลางตัวเก่งของไบรตัน ตามรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมา ฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยก่อนว่าเชลซีถอนตัวเจรจาดึงมานูเอล กูกาเต้ไปร่วมทีม เพราะไม่ต้องการแข่งขันในกรณีสัญญาส่วนตัวนักเตะ เพราะทางแปแชร์ทุ่มเงินให้มากกว่า ทำให้หลังจากนั้นไม่นานสื่ออิตาเลียนรายงานเพิ่มเติมมาว่าเชลซีหันกลับไปจับตาสถานการณ์ของไคเซโดอีกครั้ง เชลซีแสดงความสนใจกองกลางเอกวาดอร์ของไบรตันตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา และหลังจากการถอนตัวเจรจาคว้าอูกาเต้ทำให้ทีมดังแห่งลอนดอนพร้อมกับไปล่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด รายนี้ ไกเซโดมีสัญญากับไบรตันจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาอนาคตของนักเตะอยู่บนความไม่แน่นอนและมีโอกาสย้ายทีมสูงมาก เมสันเมาส์กองกลางของเชลซีขำกบเกลื่อนแถมเลี่ยงตอบหลังถูกถามเรื่องข่าวที่ว่ากำลังจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่งวัย ยี่สิบสี่ ปีตกเป็นข่าวย้ายทีมหนักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหลังไม่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวใหม่ กับทีมสิงห์บลูได้ท่ามกลางความสนใจของหลายสโมสร แข่งทีมชาติอังกฤษใช้เวลาช่วงปิดฤดูกาลเดินทางไปพักร้อนที่สเปน และเข้าชมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันสเปนิชกลางปีร่วมกับนักฟุตบอลหลายคนซึ่งทางมาร์ตินบรัมเบิลนักข่าวของ Sky Sports มีจังหวะเจอกับเมสันเมาส์และได้ถามถึงเรื่องข่าวการย้ายทีมที่ออกมาบรัมเบิลมีการอ้างถึงคำพูดของชิมเวลแบ็กซ้ายผู้ร่วมทีมที่บอกว่าเมาส์เตรียมตัวจะไปอยู่กับปีศาจแดงโดยเมาส์หัวเราะและตอบไปว่าไม่ผมมาที่นี่เพื่อสนุกกับการแข่งขันในวันนี้วันที่น่าตื่นตาตื่นใจแทบรอชมไม่ไหวแล้ว จากรายงานล่าสุดของเทเลกราฟเผยแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอแรกที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ให้กับทางเชลซีพิจารณาแล้ว พียื่น ห้าสิบ ล้านปอนด์คว้าเมสันเมาส์ เทเลกราฟรายงานว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อหวังคว้าตัวเมสันเมาส์มาครองให้ได้ภายในเดือนนี้ กองกลางชาวอังกฤษมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาอย่างต่อเนื่องโดยรายงานก่อนหน้านี้ระบุนักเตะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาส่วนตัวแต่กำลังรอให้ปีศาจแดงตกลงค่าตัวกับเชลซี กระนั้นการหารือของสองสโมสรยังคงไม่มีบทสรุปเพราะตัวเลขค่าตัวที่ต่างกันในตอนนี้ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเทเลกราฟรายงานว่าปีศาจแดงเสนอเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นค่าตัวให้เมสันเมาส์โดยหวังจะสามารถจัดการดึงมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จภายในเดือนนี้ คาดว่าการเจรจายังคงกินเวลาไปอีกระยะหนึ่งเพราะทางเชลซีปรารถนาได้มากกว่าจำนวนดังกล่าวแม้ทางเมสันเมาส์จะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวก็ตาม ด้านปีศาจแดงไม่อยากให้ยืดเยื้อเกินไปพร้อมยกระดับการเจรจาแบบจริงจังหลังจากตอนนี้ฤดูกาลของสโมสรจบลงอย่างเป็นทางการโดยหวังว่าจะดึงตัวเมสันเมาส์ได้ก่อนสิ้นเดือนเพื่อมีเวลาไปเตรียมการเจรจาคว้าแฮร์รี่เคนอีกราย เบอร์สลีย์น้องใหม่จาก Premier League สนใจคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสศูนย์หน้าโคเวนที่และอยากซื้อขาดเนธานเดล่าปีกที่ยืมมาจากเซาท์แฮมป์ตัน ซันเดย์มิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าเบอร์สลีย์ของผู้จัดการทีมแวงซองกอมปานีกำลังวางแผนการเสริมทัพสู้ศึก Premier League ฤดูกาลหน้าโดยเป้าหมายในแนวรุกอยู่ที่โยเคเรส กับการเซ็นสัญญาถาวรกับเตลล่า โยเคเรสศูนย์หน้าสวีเดนยิงไป ยี่สิบสาม ประตูจาก ห้าสิบ นัดรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นการยิง ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์ในแชมเปี้ยนชิพพาโคเวนที่ไปถึงรอบชิงชนะเลิศเพย์ออฟเลื่อนชั้นแต่แพ้ในช่วงของการดวลจุดโทษต่อลูตันทาวน์ ขณะที่เตลล่าปีกวัย ยี่สิบสาม ถูกเบอร์สลีย์ยืมมาจากเซาท์แฮมป์ตันตลอดฤดูกาลมีผลงานที่ยอดเยี่ยมยิงไป สิบเก้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ จาก สี่สิบห้า นัดรวมทุกรายการ เป็นดาวซัลโวของเดอะคาเรตในซีซั่นที่ผ่านมา ทำให้กองปานีต้องการร่วมงานกันต่อไปใน Premier League ซีซั่นหน้า